สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ มาชมกันสักสององค์นะครับ สองนี้ผมซื้อมานานแล้วนะ เก็บจนลืมนะครับ ค้นๆมานะครับ เอ๊ะ เข้าท่าดีนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ ตรงนี้โดนขูดๆมาหน่อยนะครับ ขูดดูเนื้อหรือเปล่าไม่รู้นะ หนาดีนะฮะ นี่เนื้อดีนะครับ ส่องให้ชม ชมกันดู โอ้มีเม็ดนี่ด้วยนะ เม็ดขาว เม็ดพระธาตุ เป็นไง เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มดีนะครับ มีลั่นมีลานบ้างแต่ไม่มีซ่อมนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พระล่ำล่ำดี นี่มีเม็ดขาวตรงนี้นะ มีหลายเม็ดเลยนะครับ ลองดูเผื่อใครชอบผมเปิด 4,500 นะครับ เนื้อดีพิมพ์ ก็โอเคนะ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ ได้หนา น้ำหนักดีไม่หักไม่ซ่อมนะครับ FC 4,500 บาทนะครับผม ใครชอบทักมาให้ไวนะครับ มาช้าก็อาจจะพลาดได้นะครับ นะฮะ ด้านหลังนะครับ แห้งๆดีนะครับผม ใครชอบจัดไปนะครับ 4,500 บาทนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม วัดระฆังนะครับ โอเคเนาะ ซูมให้ดูอีกทีเป็นไง นี่ ชอบเม็ดเนี่ยนะ เม็ดเนี่ย เม็ดตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหมฮะ เม็ดเนี้ย นี่ ตรงนี้มีหน่อย ลองดูนะครับ FC ใครชอบจัดไป 4,500 บาทนะครับผม ไม่ต้องแย่งกันนะ มาก่อนได้ก่อนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะ ตรงนี้ก็ไม่เคยลงนะครับ ผมซื้อมามุ่งวางไปทั่วนะ มันดีนะครับ ซื้อมาแล้วก็วางไปทั่ว เนื้อดีนะ เนื้อดีนะ เนื้อดีอยู่นะ นี่ ข้างสวย แห้งๆ มันๆ องค์นี้เอาไป 3,500 พอนะครับ เปิด 3,500 นะครับผม เนื้อดีอยู่ ซื้อมาวันไหนก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้ว นะฮะ นี่ ด้านหลัง หลังสวยดียุบยุบนะหลังยุบยุบ เนื้อหนึกดี ลองดูครับ 3,500 บาทนะครับผมพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะแต่เป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ2องค์ ทักมาแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ